ค่ะสวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัฏฐ์ฌานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ EP นี้ก็เป็น Pick a Deck เลือกกองการ์ดทำนายดวงกันเหมือนเดิมเลยนะคะ กับหัวข้อ Pick a Deck ที่มีชื่อว่า วิบากกรรมดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆวันนี้ คือวิบากกรรมดีเรื่องอะไรนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ กติกาก็เหมือนเดิมเลย ให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ หลับตานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะคะ จากนั้นให้ทุกท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือ วิบากกรรมดีที่ตัวคุณกำลังจะได้รับในเร็วๆวันนี้เลยคือวิบากกรรมดีเรื่องอะไรนะคะค่ะ เมื่อเราอธิษฐานจิตเสร็จแล้วเราลืมตาขึ้นมาเราจะพบกับกองไพ่ทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะอ่ะซึ่งแอปก็จะใช้ไพ่ The Star นะคะ มาเป็น choice ให้เราเลือกกัน 3 กอง ก็กองที่ 1 จะเป็น The Star รูปนี้เลย เป็นรูปดาวตรงนี้เลยนะคะ กองที่ 2 จะเป็น The Star รูปน้องแมวเหมียวนะคะ แล้วกองที่ 3 จะเป็น The Star รูปนางฟ้าให้พรนะคะอ่ะ ให้ท่านเลือกมา1กองที่ดึงดูดใจ ดึงดูดสายตา แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้เวลาไม่เกิน1นาทีในการตั้งจิตอธิษฐานและเลือกกองไพ่ที่ถูกใจนะจ๊ะ โอเค1นาทีเลย เริ่มเลยจ้า โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านน่าจะเลือกกองไพ่ที่ถูกใจกันได้แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวแอปเก็บที่เหลือออกมาเลยนะคะ โอเคค่ะ กองที่1นะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ วิบากกรรมดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆวันนี้เลยคือวิบากกรรมดีเรื่องอะไร กองที่1มาดูกันเลยค่ะ ใบที่1ได้ไพ่ควีนถ้วยค่ะ ว้าว ใบที่2 The Star ได้ใบเดียวกับ อันนี้เลยนะคะ ว้าว ใบที่3 ควีนเหรียญ พลังงานดีจังเลย ใบที่4 Temperance ขอใบสุดท้ายใบที่5เลยจ้า ว้าย 1ไม้เท้า โอ้โห ดีงามพระราม8นะคะ คนกองที่1 โห ไพ่พลังงานดีจังเลยอะ <chuckles> ปกติแบบช่องแอปมันจะชอบแบบมีไพ่แบบ อย่างนั้นอย่างนี้ ลบๆหน่อยแทรกนะ อันนี้แบบเป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ คนกองที่1นี่ วิบากกรรมดีกำลังจะมาสนองคุณแล้วเนี่ย น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ที่เรามาดูคลิปกันเลยอะ ก็สนองแล้ว มันมาทุกเรื่องเลยอะ แอปก็ขนลุกมากเลยนะคะ กองที่1 กองที่1น่าจะเป็นแบบเป็นนางฟ้า angel เลยอะ เหมือนประมาณว่าแอปเปรียบเทียบว่าพลังงานคุณเป็นนางฟ้าองค์น้อยๆ ตัวน้อยๆ ที่แสนสวย สวยงามน่ารัก คุณน่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จิตใจงดงามอ่อนโยน แล้วก็คิดดีกับคนอื่นจริงๆอะ เหมือนคุณทำความดีเยอะ ทำบุญเยอะอะไรอย่างเงี้ย จิตใจคุณก็ดีงามมากๆนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีอย่างกับนางฟ้ามาเกิดเลย แล้วก็แบบ คิดแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ดูเป็นคนรักสัตว์เนอะ แล้วก็มีแต่จิตใจคุณใสสะอาดมาก คุณคลีนมากเลยอะ เหมือนแอปมีความรู้สึกว่าพลังงานคนกองที่1เป็นนางฟ้าตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วจิตใจดูใสสะอาดพร้อมที่จะแบบช่วยเหลือคนอื่น หวังดีกับคนอื่นเสมออะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคนจิตใจดีมาก ดูเป็น feel แบบชิซุกะโดเรมอนอะไรประมาณเนี้ยเนอะ จิตใจดีมาก วิบากกรรมดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆวันนี้คือเรื่องอะไร เรื่องแรกจะเป็นเรื่องความสุขสมหวังในแง่ความรักนะคะ คุณกำลังจะได้เจอ ได้เจอแบบเนื้อคู่อะเจอความรักที่สมหวังแอฟรู้สึกว่าเป็นพลังงานเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยคุณจะได้เจอรักแท้ได้เจอคนที่แบบ มาเป็นความรักที่ดีกับเราจริงๆอะคนที่คุณเคยอธิษฐานขอพรไว้ถ้าคนกองที่1โสดอยู่แล้วเคยหวังใจว่าเฮ้ยฉันอยากมีรักแท้แบบนั้นแบบนี้อยากได้คนลักษณะนี้ อยากสมหวังในเรื่องความรักอะไรเงี้ยอะคุณก็จะได้เจอคนคนนั้นในเร็ววันนี้เลยนะคะขนลุกมาก แล้วก็ แต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้แบบว่าเป็นเชิงเรื่องความรักอะอ้าวเขาคนกองที่1อาจจะมีบางอย่างที่หวังไว้ในใจอะแบบ The Star หมายความว่าเขาอาจจะอธิษฐานขอเรื่องอื่นๆที่เขาหวังอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักก็ได้อะเรื่องที่คุณอธิษฐานน่ะ คุณจะได้ตามนั้นเป๊ะๆไม่ว่าคุณจะขอเรื่องอะไรก็ตามคุณจะสมหวังคุณจะเจอปาฏิหาริย์ที่สวยงาม คุณหวังอะไรคุณก็ได้อย่างนั้นน่ะอะพูดง่ายๆเลยนะคะอะแล้วก็ วิบากกรรมดีที่คุณกองที่1กำลังจะได้รับเรื่องต่อมาคือความร่ำรวยคุณจะกลายเป็นคนที่รวยมากมีทรัพย์สมบัติมีเงินทองร่ำรวยอาจจะประมาณว่าได้เจอแฟนดีหรือเปล่าแล้วแฟนมาเปย์เรา <laughs> เป็นเจ้าหญิงแล้วรวยไหมอะไรอย่างเงี้ยดูจากเซตหน้าไพ่เนอะมันก็เป็นไปได้ แต่ที่แน่ๆก็คือคุณจะสวยสมหวังในความรักแล้วก็รวยมากแล้วก็หวังอะไรก็จะได้ตามนั้นเลยนะคะ อะแล้วก็วิบากกรรมดีต่อมานะคะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดมากนะคะใครที่เจอเรื่องไม่ดีมาเนอะเรื่องร้ายๆมาคุณกำลังจะได้เปลี่ยนทิศทางชีวิตไปในด้านบวกบางคนได้ไปต่างประเทศหรือบางคนได้โยกย้ายไปอยู่ถิ่นแดนไกลที่อื่นเกี่ยวกับต่างประเทศหรือบางคนได้เปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนแฟนใหม่ก็ได้ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมเปลี่ยนชีวิตใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างถอดด้ามทุกอย่างเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลเป็นเรื่องดีๆกับชีวิตเป็นข่าวดีทั้งนั้นนะคะมันเหมือนกำลังแบบดวงกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยคือเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาหรือความสำเร็จในชีวิตเรื่องเกี่ยวกับสภาพฐานะความเป็นอยู่การทำมาหากินเราจะเป็น number one เลยนะคะ ถ้าเรื่องการงานอะคุณจะสำเร็จประมาณสัก1 มกราเหมือนปีใหม่ไปแล้วอะคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่าแบบชีวิตคุณเรื่องงานคุณจะมั่นคงมาก แบบการงานนี่คือแบบประสบความสำเร็จ สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับเราแต่จริงๆนะตอนเนี้ยคุณก็เริ่มโอเคแล้วนะคุณก็เริ่มแต่มันจะมาเรื่องความสุขใจก่อนเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเจอคนดีๆอะไรประมาณเนี้ยหรือสิ่งที่คุณหวังไว้จะสมหวัง จริงๆการเงินก็จะรวยก่อนธันวานี่แหละอาจจะรวยช่วงพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงแบบเต็มรูปแบบจริงๆเลยก็เกิดความมั่นคงให้กับชีวิตจะเป็นตั้งแต่หลังธันวาไปแล้วก็คือเริ่ม1 มกราคม68เป็นต้นไปอันนี้คือจะแบบชีวิตคุณจะมาอยู่ในจุดที่มั่นคงจะไม่มีอะไรมาทำอันตรายคุณได้แล้ว คุณจะแบบความสมหวังมันจะแบบมั่นคงไปเรื่อยๆจากที่แอปพูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความรักงานเงินความร่ำรวยหรือเจอคู่ที่ดีเจอรักที่ดีหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ยมันจะเริ่มมั่นคงแบบไม่ได้มาขายฝันน่ะมันสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ยงคงกระพันมั่นคงตั้งแต่1 มกราคม68เป็นต้นไปนะคะคุณจะมีฐานดวงมีฐานชีวิตที่ดีมากๆนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องตกกระจายอะไรไปเพราะมันก็เกิดจากกรรมดีที่คุณสร้างสมมานานเนี่ยแหละมันกำลังจะตอบแทนคุณนับตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณมาดูคลิปนี้เลยนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกองที่1นะจ๊ะ ต่อไปกองที่2ก็จะเป็น The Star รูปน้องแมวเหมียวนะจ๊ะ กองที่2นะจ๊ะ วิบากกรรมดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆวันนี้เลยคือวิบากกรรมดีเรื่องอะไรกองที่2มาดูกันเลยจ้ะ ใบที่1ได้ไพ่เดทค่ะ ใบที่2 2เหรียญ ใบที่3ควีนดาบ ใบที่4 7ถ้วย ใบที่5 Emperor เดี๋ยวแอปขอขยายเดทหน่อยจ้ะ เดทก็คือ7ดาบขออีกใบหนึ่งนะคะ 1ถ้วย ขยาย2เหรียญจ้ะ2เหรียญ Hangman ขอ7ถ้วยค่ะ7ถ้วยฤาษี ขยาย Queen ดาบค่ะ Queen ดาบ Justice ขยาย Emperor โอ้ Queen ถ้วย คนกองที่2วิบากกรรมดีที่คุณกองที่2กำลังจะได้รับในเร็วๆวันนี้เลยนะคะแอปก็ขอบอกเลยว่ามันเหลืออีก2วันสุดท้ายแล้วแหละที่คุณกำลังจะใช้หนี้เวรกรรมหมด เป็นพลังเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมภูตผีปีศาจอะไรที่เป็นวิญญาณร้ายอะที่เขาจองจำเราอยู่อะหรือเป็นสถานการณ์เจ้ากรรมนายเวรอะไรแล้วก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทุกข์อยู่ตอนนี้มันเหลืออีกแค่2วันเว้ยเนี่ยเลข2เดท คุณทนหน่อย2วันก็คือวันนี้ใช่ป่ะ29พรุ่งนี้30กันยาแล้วเริ่มใหม่เนี่ย1ตุลาคุณพ้นเคราะห์แล้ว ดีใจไหมเนี่ย2วัน2วันเนี้ยอดทนก่อนอดทนกั้นใจใช้ชีวิตไปก่อน2วันยังไม่ได้หมดเคราะห์ไง เคราะห์ของคุณจะหมดเดือนกันยาก็คือหมดวันที่ เนี่ยหมด จนถึง30กันยาเคราะห์คุณวิบากกรรมอะไรก็ตามแต่ที่คุณ <laughs> รู้สึกว่าเดือนนี้ทำไมกูแย่จังวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอ่ะขอให้คุณพึงตระหนักไว้ว่ามันคือวิบากกรรมที่เราต้องชดใช้เนอะเรากั้นใจใช้หนี้เขาไปเลยเอาให้หมดก้อนนี้ไปเลยเนี่ย2วันสุดท้ายเนี่ยเฮือกสุดท้ายเนี่ยคุณใช้หนี้เขาไปเลยถ้า2วันเนี้ยคุณยังเจอเรื่องไม่ค่อยดีหรือยังเศร้าๆทุกๆอยู่ไม่ต้องเสียใจไปนะมันคือเฮือกสุดท้ายที่คุณกำลังจะแบบชดใช้ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วเขาจะได้ไปจากเราสักทีนะคะแล้วเริ่มต้นใหม่1ตุลามันเป็นวันของคุณแล้วทีเนี้ยคุณจะได้กลับมาสง่าผ่าเผย วิบากกรรมดีหรือสิ่งดีๆที่คุณได้สร้างสมมาจะมาสนองตอบแทนเราในวันที่1ตุลาเป็นต้นไปนะคะแอปขอแสดงความยินดีด้วยคุณจะกลับมาสง่าผ่าเผยมีความสำเร็จมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานกลับมามีชัยชนะในทุกเรื่องเหมือนเดิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยากได้อะไรก็จะได้ตามที่หวังเลยนะคะคุณจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่โดนปัดแข้งปัดขาไม่โดนศัตรูคู่แข่งมาเบียดเบียนความทุกข์อะไรอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบมนุษย์อมนุษย์หรือสิ่งเร้นลับคุณไสยมนต์ดำอะไรก็ตามอะคำสาปแช่งอะไรก็ตามเหมารวมทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามองไม่เห็นและมองเห็นน่ะศัตรูในที่ลับในที่แจ้งจะทำอะไรคุณไม่ได้อีกแล้วเพราะมันหมดเวลาชดใช้กรรมแล้วมันหมดแล้วนะคะ2วันเนี้ยให้อดทนนะคะ2วันที่เหลือทิ้งท้ายเดือนกันยาคุณจะไม่เจอเวรกรรมอะไรอีกแล้วนะคะจะเริ่มต้นใหม่อย่างสวยสดงดงามตั้งแต่1ตุลาเป็นต้นไปนับจาก1ตุลาเป็นต้นไปก็ขอให้คุณทำความดีเยอะๆสร้างสมบุญบารมีทำความดีด้วยจิตใจที่ผ่องใสอยากช่วยเหลือคนจริงๆหรือทำในทุกสิ่งทำความดีด้วยจิตใจตั้งมั่น ในเขาเรียกว่าในการ ประกอบกรรมดีอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่จำเป็นจะต้องเป็นการแบบทำบุญที่วัดอะไรอย่างงี้นะหมายถึงว่าตั้งใจทำความดีจนกว่าเราจะแก่ตายกันไปข้างนึงเลย เหมือนให้วิบากกรรมดีตรงเนี้ยมันสนองเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วตัวเราก็พยายามอย่าไปสร้างกรรมอะไรไม่ดีเพิ่มพยายามทำแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์ต่อสาธารณชนทำบุญทำทานตามแต่เรา ตามแต่กำลังทรัพย์เราเนอะแล้วก็ในแง่ของการใช้ชีวิตประจำวันเราก็พยายามอย่าผิดศีลห้าพยายามอย่าไปเป็นความเดือดร้อนให้กับใครอ่ะพยายามอย่าไปสร้างกรรมอะไรเพิ่มทำแต่ความดีใช้ชีวิต ในหลักเหตุผลที่ดีและมีศีลธรรม เหมือนพยายามอยู่ในศีลห้าพูดง่ายๆศีลห้ามันครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้วให้คุณเป็นคนดีแล้วคุณก็รักษามาตรฐานความดีศีลห้าของคุณอย่างเงี้ยต่อไปมีเวลาว่างก็ไปทำบุญแบบว่า นอกเหนือจากศีลห้าบ้างเพื่อให้ตัวคุณแบบได้มีกระแสบุญอย่างนั้นอย่างนี้เพิ่มเติม อะไรอย่างเงี้ยเป็น option เสริมในให้กับดวงเสริมดวงชะตาเราเพิ่มนะอ่ะอันนี้ก็คือวิบากกรรมดีที่กำลังจะสนองคุณก็ขอให้อดทนเนอะเหลืออีกแค่2วันเท่านั้นเองสิ่งไม่ดีมันจะไปหมดเลยแอปจะบอกว่าคุณจะเริ่มกลับมามีความแบบ ชนะทุกอย่างตั้งแต่1ตุลาเป็นต้นไปคิดหวังอะไรก็จะได้ชีวิตกลับมามีความสุขมั่นคงแล้วก็ สำหรับ ช่วงเดือนเมษาปีหน้าเด่นเรื่องคู่นะคะเมษาปีหน้านี่ใครโสดนี่เตรียมเฮเลยคุณจะได้เจอกับ เทพบุตรรูปงามที่มาเป็นความรักครั้งใหม่ของเราเขาจะมาช่วงเมษาหรือใครมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วงเมษาไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ความรักผลิดอกออกผล มีแฟนอยู่ก็อาจจะได้แต่งงานกันได้มั่นคงในสถานะกันหรือว่า ได้มีลูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันจะมีความหวานแหววเรื่องความรักเกิดขึ้นใครโสดก็จะได้มีคู่ที่จริงจังรักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะเหมือนจะมีช่วงเมษาปี68ปีหน้าค่ะในเรื่องความรักในกรณีคนโสดเนอะ หวังในเรื่องความรักดีๆจะมาเมษาปีหน้าหรือใครมีแฟนมีคนคุยอะไรอยู่แล้วเนี่ยอะ ก็คือเรานับตั้งแต่เมษาปีหน้าไปเลยเรื่องความรักคุณจะเปิดแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจะแฮปปี้ดีดากันให้น่าดีใจนะคะอะแต่ถ้าวันนี้ไปอะตุลาไปเนอะคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าดวงไม่ตกอะเหมือนทำอะไรก็เริ่มแบบเฮ้ย มันเริ่มได้รับความยุติธรรมเริ่มแบบกฎแห่งกรรม ทางด้านกรรมดีเริ่มทำงานเพราะคุณกองเนี้ยได้ชดใช้เวรกรรมหมดแล้วเหลืออีกแค่2วันท้ายอ่ะ29 30 กันยายนเดี๋ยวก็หมดแล้วกั้นใจหน่อยกั้นใจหน่อย <laughs> อีกแค่2วันเดี๋ยวคุณก็จะไม่ต้องมารับเคราะห์อะไรหนักหน่วงแล้วนะคะอ่ะโอเคนี่ก็คือคำตอบของคนกองที่2เด้อ ต่อไปกองที่3ก็จะเป็น The Star รูปนี้นะคะเป็นรูปแบบเทพหรือเป็นนางฟ้าเทวดา angel เหมือนเขาจะให้พรนะคะ คนกองที่3นะคะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือวิบากกรรมดีที่คุณกองที่3กำลังจะได้รับในเร็ววันนี้คือวิบากกรรมดีเรื่องอะไรมาดูกันเลยจากกองที่3จ้ะ ใบที่1ได้ไพ่10ดาบค่ะ ใบที่2 Devil ใบที่3 3เหรียญ ว้าวใบที่4 9เหรียญ ว้าวใบที่5 The Fool สุดยอดเลย เดี๋ยวขอขยาย10ดาบจ้ะ10ดาบเด็กถ้วย ขยาย Devil ค่ะ Devil คือ Tower เหรออ่ะขออีกใบหนึ่งจ้ะ6ดาบ อ่ะกองที่3นะคะวิบากกรรมดีที่คุณคนกองที่3อ่ะกำลังจะได้รับในเร็ววันนี้คือเรื่องอะไรเขาบอกว่าคนกองที่3เนี่ยหมด กำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกแล้วอะค่ะกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกแล้วเหมือนมันสิ้นสุดทางตันแล้วหมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือเรื่องร้ายๆที่คุณเจออะมันสิ้นสุดทางตันแล้วก็คือมันหมดเวลาที่เราจะต้องมาทุกข์แล้วเพราะเขาอะมาเอาคืนเราอะไร ครบเขาเรียกว่าอะไรวะครบ ครบกองบาปเนี้ยอะกองบาปเนี้ยที่เราอาจจะเคยไปทำเขาไว้ในอดีตชาติหรืออะไรก็ตามเนี่ยอะแล้วช่วงดวงคุณตกอะแล้วคุณเนี่ยชดใช้ให้เขาไปหมดแล้วนะ10ดาบอะไรเนี่ยเด็กถ้วย Devil Tower อะไรเนี่ย6ดาบนะไอ้สิ่งร้ายๆเหล่านี้ที่มันกัดกินหัวใจคุณหรือ เหมือนคุณได้รับเคราะห์อะไรอยู่เนี่ยคือมันหมดเวลาที่เขามาสนองกรรมไม่ดีของคุณน่ะเขามาให้คุณชดใช้หมดแล้วแล้วเขากำลังจะไปแล้วเนี่ย ไอ้พวกแบบดวงวิญญาณร้ายๆอะไรก็ตามอะที่เป็นเคราะห์ร้ายอะไรที่คุณเจออะอันนี้เราเหมารวมทั้งหมดเลยนะเพราะว่าคนมาดูภาพรวมใช่เปล่าเขาเจอเรื่องร้ายๆมา คนละเคสกันบางคนเจอเรื่องเงินบางคนเจอเรื่องความรักบางคนเจอแบบเรื่องงานเรื่องสุขภาพอะไรมาก็อะไรก็ตามที่คุณเจอเรื่องร้ายๆอยู่อะมันหมดเวลาที่คุณต้องชดใช้แล้วคุณชดใช้ไปแล้วไงคุณเจ็บปวดอะไรให้เขาไปเรียบร้อยแล้ว คุณชดใช้วาระกรรมก้อนหนี้ก้อนสุดท้ายเนี้ยให้เขาแล้วแล้วคุณกำลังจะ ได้เกิดใหม่แล้วเนี่ยได้เกิดใหม่เนี่ย อะคุณกำลังจะได้เกิดใหม่แล้วแล้วก็กำลังจะได้รับความสุขแบบล้นหลามตามมาอย่างหนักหน่วงหลังจากที่คุณรับเคราะห์อะไรมาเยอะแล้วอะ เขาบอกว่าไอ้ เหล่าเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมที่ไม่ดีอะกำลังไปแล้วเนี่ยวันเนี้ยวันสุดท้ายแล้ววันที่เราทำคลิปกันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปแล้วเขาไม่สามารถมาให้โทษให้ ทำให้ชีวิตคุณตกต่ำได้อีกต่อไปแล้วเดี๋ยวเขาหมดเวลาที่เขาต้องมาแกล้งเราแล้วเขาแกล้งเราไม่ได้แล้วเขาต้องไปต้อง delete เขาต้องกลับ ภพภูมิเขาแล้วก็คืออันนี้เราเปรียบเทียบเป็นวิญญาณเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนอะแต่ถ้าในชีวิตจริงอะมันก็จะประมาณว่าถ้าคุณมีศัตรูมีใครที่คิดร้ายอะ คนเหล่านั้นก็จะต้องเริ่มแพ้ภัยตัวเองแล้วนะเพราะว่าเขาจะแกล้งคุณไม่สำเร็จแล้วเพราะว่า ดวงคุณมันเขาเรียกว่า มันหมดเวลาที่คุณจะต้องมารับเคราะห์ไม่ดีแล้วอะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องมาเสวยผลบุญแล้ว ตามหัวข้อเราเลยก็คือวิบากกรรมดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็ววันนี้คือเรื่องอะไรอะโอเคเขาเกริ่นมาว่าเคราะห์ที่คุณได้รับอยู่เนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วใช้หนี้เขาเรียบร้อยแล้วอะต่อจากนี้ไปเรื่องดีๆที่คุณจะได้รับเรื่องแรกเลยที่เห็นคือเรื่องความร่ำรวยค่ะการเงินมาก่อนเลย อะคุณจะแบบชื่นใจเรื่องเงินน่ะอะบางคนถูกหวยรางวัลใหญ่บางคน จาก ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนอะจากที่แบบธุรกิจมันเซาๆเหมือนโดนวิบากกรรมเข้าแทรกอะไรเงี้ยโดนเจ้ากรรมนายเวรมาเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเริ่มกลับมาค้าขายดีมีกำไรเริ่มลูกค้ามาเริ่มเงินดีแล้วก็รวยกันไปเลยเละกันไปเลยรวยเละหมายถึงว่า รวยถล่มทลายดาวล้านดวงกันไปเลยนะคะ จะรวยแบบเวอร์วังอลังการนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยทีนี้ชีวิตคุณจะกลับมาแบบขาขึ้นนะ อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากไปกินอะไรก็ได้กินดูมีความสุขมีความสุข แบบบางคนนะปลายปีได้ไปต่างประเทศด้วยนี่ แบบว่าชีวิตแม่งโคตรน่าอิจฉาเลยอะแบบ ดู happy มีความสุขของแบรนด์เนมของใช้แพงๆฟุ่มเฟือยอะไรที่อยากได้ก็แบบ ปอกกล้วยเข้าปากมากเลยอะแบบอยากได้ก็ได้อะไม่เห็นจะต้องคิดมากเลยก็มีเงินซื้ออะไรประมาณนี้เลยเหมือนจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแล้วชีวิตจะเริ่มแบบ เริ่มไปได้ดีได้คล่องขึ้นเริ่มมีความสุขสมบูรณ์มากขึ้นชีวิตมันไหลลื่นไปในทิศทางที่ดีแบบก้าวกระโดดเลยคุณจะรู้สึกแบบโอ้โฮมีความสุขจังเลยเย้อะไรอย่างเงี้ยฉันใช้เวรกรรมหมดแล้วประมาณนี้เลยนะคะอะโอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของคนกองที่3นะจ๊ะ โอเคค่ะก็จบลงแล้วสำหรับ EP นี้แอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่มาติดตามรับฟังรับชมกันจนจบคลิปเลยนะคะแอปก็ขอ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ทุกคนนะคะตั้งใจทำความดีสั่งสมบุญกันเยอะๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกลับมาย้อนกลับมาพบเจอวิบากกรรมร้ายๆอะไรอีกนะคะจากนี้ไปก็ขอให้ทำแต่กรรมดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งแบบการเงินดีๆร่ำรวยโชคดีมีสุขในทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเงินทองขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนกันไปจนตลอดชีวิตของทุกท่านเลยนะคะโอเคค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า